20 กุมภาพันธ์ 69 วันนี้พี่แก้วนัดพี่แหม่มพี่หญิงและโอ
หากฉัน รู้สักนิดว่าเธอรักฉัน
เพื่อมาชมบ้านเก่าที่บางโพของพี่แก้วนะคะ
บอกกันวันนั้นให้รู้สักหน่อย
ซึ่งหลังจากที่ได้ ซ่อมแซมปรับปรุงทาสีใหม่เสร็จ
ว่าดวงใจ
ได้สัก 7-8 เดือนแล้วค่ะ
ที่ฉัน เฝ้าคอยยังไม่เลื่อนลอยเป็นของใคร หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นว่ารักสักหน่อย ว่าดวงใจ ที่ฉันเฝ้าคอยยังไม่เลื่อนลอย เป็นของใคร เพียงแต่กระซิบ ว่าสุดที่รัก ฉันก็จะมิอาจจากไป ใจเราสองชอบช้ำรักคำใด คงไม่สลายมาลายลองพลัน หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นให้รู้สักหน่อย ยอดดวงใจ ที่ฉันเฝ้าคอยคงไม่เลื่อนลอย จากสุดที่รักเอ่ย
ดูสิคะ ในตัวบ้านมีมุมให้ถ่ายรูปได้สวยๆเยอะแยะเลย มีตู้ไม้สักขนาดใหญ่ มีหนังสือจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่มีปลวกเลยค่ะ
มันฝืดเพราะว่า อะไร นี่คือคุณยายค่ะ
คุณยายพี่แก้วคือคุณหญิงวิเศษสิงหนาถค่ะ และคุณตาก็คือพระยาวิเศษสิงหนาถ คุณพ่อกับคุณแม่พี่แก้วค่ะ มาชื่นชมกับงานศิลปะที่พี่แก้วเคยไปเรียนกับครูที่ห้างตั้งหัวเสงนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ตั้งหัวเสงเขาปิดไปแล้ว คุ้มค่ากับฝีมือพี่แก้วจริงๆเลย
ทรายอ่ะ
เออ
เนี่ยไปแบบยุโรปยุโรป
นี่แกก็วาดเองนะตอนไปเที่ยวเวียดนาม
อ๋อ
พอกลับมาแล้วก็อยากวาดอ่ะ คือไม่ได้เรียนนะแม่
เออ
ก็มีสีมีไอเนี่ยกระดาษไอ้เนี่ยเฟรมอยู่แล้วก็มีสี
ไปว่า
เนี่ยค่ะ
ว่าตั้งแต่สมัย
ถ่ายนะถ่าย
ค่ะ
30-40 ปีที่แล้ว
เนี่ยผ้าเขายังแบบ
อืม เออ
ฮะ
เหมือนใหม่เลย
ก็ไปเรียนทำที่ตั้งหัวเสงอ่ะ
โอ
อ๋อเหร้อ
ตอนปี 40
สวยจังเลย
นี่ก็เหมือนกันเรียนทำ
สวยจัง
เออเอออยู่ว่างๆไง
สร้อยที่ตั้งไว้เสร็จ
สวยนะพี่หญิง
อยู่ว่าง
เนี่ย
โอเค
ๆอ่ะ
หมดแล้วค่ะ
มาเอ้ยแมมเข้ามาเลย
เออมาถือกันคนละอัน
ดูต้นโมกสีชมพูของพี่แก้วสวยงามมากเลยค่ะ หลังจากชมบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทานอาหารกลางวันกันต่อที่ร้าน MK Suki ค่ะ
เนี่ย ตอนนั้นก็เคืองนะ
ขอบพระคุณพี่แก้วมากเลยค่ะ แล้วเจอกับพวกเราได้ใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ